เกษตรอินดี้สวัสดีจ้ากะบ่ได้พ้อกันโดนเด้อจ้ะพี่น้อง อันบ่ได้เฮ็ดคลิปมาสักพักหนึ่งเด้อจ้า อันมื้อนี้ก็พามาอยู่หน้าฟาร์มคอก เอ่อ คอกหมูก็แล้วกันจ้ะพี่น้องบ่ถึงกับเป็นฟาร์มเด้อจ้ะเพราะว่าตำอิดคิดว่าสิเลี้ยงลองเลี้ยงหมูน้อยเบิ่งจักสองโต ว่าไปไอ้จองเพิ่นไว้เป็นหมูสองสาย เป็นพันธุ์หูตั้งคือ โตลัด ลาดไว้นะ เดี๋ยวนะลาดไว้กับแลนเลด แลนเลด แลนนี่สิหูปกลาดนี่สิหูตั้งจ้ะ กา เป็นพันธุ์เขาเอิ้นสั้นๆคือพันธุ์ลาด พันธุ์ไว้อ่ะพันธุ์ลาดไว้อ่ะไว้หูตั้งผสมกับ เอ่อ ตัวล็อก อะไรนะ ดูล็อกจ้ะตัวสีน้ำตาล แม่มันเป็นอันพันธุ์ไว้อ่าหูตั้งนะจ๊ะพอเขาผสมตัวสีน้ำตาลดูล็อกไว้ก็เป็นสองสายเฮาสิเอามาเป็นแม่พันธุ์ ก็เฮาก็เลยคิดว่าเฮ็ดคอกจ้ะ สองคอกแล้วอีกคอกหนึ่งถ้าเกิดมามันมีลูกก็เอาไว้ขุนลูกเขาจะเลี้ยงลูกเขา ขายปศุสัตว์เป็นเลี้ยงหมูสินะจ้ะ อ่าแบบว่าเพาะเพาะเอง อาจสิมีแค่แม่เดียวหรือสองแม่ถ้าเฮาสั่งซื้อลูกไว้สองแม่อีกแม่หนึ่งนี่ ถ้าตัวใดเอามาแล้วเฮ็ดพันธุ์แล้วมันบ่ work เฮาก็ขายออกจั่งซี้นะจ๊ะ บัดนี้ก็พามาชมนะจ๊ะว่างบประมาณที่ใช้ไปพี่น้อง โครงสร้างเท่าที่เห็นอยู่นี่จ้ะ ไม้ก็ตัดเอาในสวน แต่ว่ามันมันมีทางหลังคานี่สิมีไม้เก่านำแล้วก็มีเหล็กสิบสี่โตเป็นเหล็กโตโตแปะที่ยิงยิงยึด ตัวละสองร้อยห้าสิบห้าบาทอยู่สิบสี่โต จ้ะก็รวมเบ็ดเสร็จโครงสร้างตรงนี้เบิดไปอยู่ <coughs> ตีเป็นตัวเลขกลมๆเลยจ้ะพี่น้อง สามหมื่นสี่พันบาทจ้ะ กับ เหตุผลคิดว่าค่อนข้างที่ราคาสูง แต่ว่าตรงนี้เฮาใส่เป็นกระเบื้องเก่า ปรากฏว่าเฮาซื้อเป็นกระเบื้องเก่ามาพี่น้อง แผ่นละสิบสามบาท พอมามุงแล้วมันก็งามแม่จ้ะ ก็เลยมีมีขอแนะนำว่าถ้าไผสิเฮ็ดคอกหมู ใส่เป็นกระเบื้องมือสองก็ประหยัดดีจ้ะ มองนี้เฉพาะด้านหน้านี่ถ้าเฮาซื้อเป็นเมทัลชีต ตัวใหม่เลยนี่ อ่ามันเม็ดยี่สิบ เมทัลชีตนี่มันสิตกอยู่เม็ดละเอ่อเก้าสิบบาท แบบบ่มีสี หนาที่ เอ่อ สองจุดสาม ตอนนี้เป็นราคา ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีหกห้า จ้ะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีหกห้า อืม หลังคากระเบื้อง สองจุดสาม ที่นี่อยู่ที่ เก้าสิบ บาท จ้ะ บ่มีสีพี่น้อง เมทัลชีท หรือเขาเอิ้นอีกชื่อว่าสันไทย ทั้งเทิงนั่นใส่สันไทยเด้อจ้ะ แต่ทางล่างนี่เฮาประหยัด เฮาก็ใส่เป็นกระเบื้องแผ่นละสิบสามบาท ปรากฏว่าประหยัดกว่ากันหลายเลยพี่น้อง ถ้าไผมีกระเบื้องมือสอง ถ้าสิเฮ็ดคอกหมูเฮ็ดหยังนี่ อ่า จั่งซี้ ก็ในยุคเศรษฐกิจจั่งซี้มันก็สิขึ้นทุนเร็วกว่า อ่า สมมติว่าเงิน สามหมื่น อาจสิได้คอก อ่า ที่จั่งซี้อีกจักคอกหนึ่งก็ได้พี่น้อง ถ้าไผเฮ็ดเองได้หรือว่าสามารถประหยัด แต่ว่าอันนี้ค่าสร้างอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ให้ชมจ้ะ บัดนี้ ซีแพ็คเทรอบหน้านี่พามาชมเด้อจ้ะ อันนี้ตั้งใจสิเฮ็ดเป็นคอกหมูขุนจ้ะพี่น้อง เออบ่แม่นจ้ะ เว้าผิด หมูหลุมจ้ะ มองจุดที่เฮายืนอยู่นี่เป็นพื้นนะจ๊ะ เฮาเทซีแพ็คมันหันหลายเกินไปแล้วจ้ะ ซีแพ็คสามคิว สูงด้านหน้าสูงจนว่าอันบล็อกหนึ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> มันหลายเกินไป จริงๆ ซีแพ็คแค่แค่ประมาณสักสองคิวนี่ก็หนาโอเคแล้วจ้ะ คิวละ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้ะ บัดนี้ ซีแพ็คสามคิวมันตอนแรกสร้างเพิ่นสั่งสี่คิว แต่ว่าเฮาแอบตัดออก เฮาสิตัดเอาแค่สองคิวแล้วล่ะ แต่ว่าอ่ะ อ่า เพิ่นว่าซ้ำนี่เฮาก็เลยลอง อ่า เฮาก็ เฮาก็ว่ามันหลายโพด เฮาก็เลยอ่ะตัดออกแค่คิวเดียว ปรากฏว่าสามคิวกันยังหนาเป็นคืบเลยแล้วจ้ะพี่น้องนี่ มันก็เฮ็ดให้เฮาอันต้นทุนสูงโดยใช่เหตุจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังคอกนี่ก็คือเฮาบ่เคยเฮ็ดมาก่อน เฮาเน้นมาตรฐาน บัดนี้ที่ก่อหม้องนี้ก่อสูงหกบล็อกจ้ะพี่น้อง หกบล็อกนี่โดดหนีบ่ได้ เป็นหยังคือก่อหกบล็อก อ่า ถ้าคอกหมูทั่วไปนี่เขาสิก่อแค่สี่บล็อกจ้ะ เฮาก่อหกบล็อก อ่า เบิ่งหม้องนี้เด้อจ้ะ เพื่อที่สิว่าเฮาสิถมแกบจ้ะ อันนี้เฮายังบ่ได้เคลียร์ทำความสะอาดในคอกเลยจ้ะ เฮาต้องเคลียร์เอาดินเอาหินอิหยังออก ให้พื้นมันเรียบกว่านี้ หรือเฮาสิขุดลงไปอีกจักหน่อย จักห้าเซนสิบเซนก็ได้พี่น้อง หรือเฮาบ่ขุดก็ได้ อันนี้เฮาเฮ็ดจั่งซี้คือเฮาสิถมแกบสูงประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่ พอจากอันนั้นก้าวมาหมูสิอยู่ระดับนี้จ้ะ นี่ อันนี้ห้างเฮาจ้ะ ห้างใส่อาหาร อืม มันก็ค่อนข้างลึก เพราะตอนแรกอะตำอิฐอะเฮาสิให้ถมดินขึ้นมาแล้วก็สิให้เฮ็ดสโลปปูนจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ บัดนี้สร้างเพิ่นบ่ได้ถมดิน เพิ่นไปเทคอนกรีตอยู่ก้นแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เพิ่นว่าเหลือปูนนิดหน่อยมันบ่พอที่สิมาสโลป อ่า ก็เลยได้จังซี่ล่ะพี่น้องมันก็เลย กะเฮา สิแก้ไขเอาที่หลังก็ได้คือโดยการถมดินแล้วก็เทเทปูนอีกจักหน่อยจังซี่นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าถมดินแล้วก็เทปูนจังซี่ก็ได้พี่น้อง อ่าให้เบิ่งคอกนี่สภาพ สามหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยจ้ะ พาชมเด้อจ้ะ กว้างอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบ อ๋อ ถือว่าเป็นความกว้างที่กำลังน่ารักจ้ะถ้าสามเมตรนี่มันสิยื่นเกินไป ความกว้างมองนี้สองเมตรเจ็ดสิบ ความยาวนี่จ้ะ ล็อกหนึ่งนี่อยู่ที่สามเมตรพี่น้องจ้ะ กะ พอออกมาแล้วก็ถึกใจจ้ะถึกใจค่อนข้างถึกใจคือมัน กระทัดรัดพอดีเพราะว่าเราไปเบิ่งแบบมาจากอีกอีกฟาร์มหนึ่งจ้ะ ที่เขาเลี้ยงอยู่เฮาว่าอ๋อคอกมันก็บ่กว้างเกินไป ถ้ามันกว้างเกินถ้ามันกว้างออกมาอีกจักหน่อยดีบ่ ก็ก็ดีอยู่จ้ะแต่ว่า เอาพื้นที่มันก็สิกินพื้นที่ไปอีกแต่ฟาร์มนั้นเขามีพื้นที่จำกัด เขาทำเขามาแล้วไหนสิใช้ค้าเฮาอีกพี่น้องเนี่ยใช้ค้าหมองนี้เด้อจ้ะ นี่ ใช้ค้าเฮาอีกเมตรหนึ่งอ่า สังกะสีอีก เฉพาะล็อกที่สิเลี้ยงหมูเนี่ยมันสองเมตรเจ็ดสิบ อ่า รวมทั้งใช้ค้าข้างหน้าข้างหลังนี่พื้นที่นี่มันก็กินไปอยู่ที่ สี่เมตรเจ็ดสิบแล้วพี่น้องอืมก็เลยบ่อยากให้ มันอันนี้เกินไปแม่จ้ะ ก็แล้วแต่มักจ้ะแต่ไผมักก็เอาเป็นแบบได้จ้ะกว้างสามเมตรเออกว้างสองเมตรเจ็ดสิบยาวสามเมตรจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ทุกล็อกที่ซ้ำกันเปิด อ่าฟางเพิ่นก็เฮ็ดอันเป็นประตูไม้ไว้ให้เด้อจ้ะชมเลยจ้ะ อืม อนาคตถ้าเกิดว่าเฮาบ่อยากเลี้ยงหลาย เฮาสิไว้ตอนแรกอะที่มีโครงการคิดว่าสิเอาไว้แม่หมูตัวเดียวพี่น้องนี่เด้อจ้ะเกิดว่าแม่หมูหนึ่งโตเขาคลอดลูกออกมาเก้าถึงสิบ หรือเท่าใดก็สร้างอ่า พอลูกเขาใหญ่เฮาแยกแยกออกมาอนุบาลแม่บ่จ้ะ อ่า นี่จ้ะเฮาก็ ถ้าญาติมันอังสว่าแปดโตเฮาก็คอกละสี่คอกละห้าหรือว่าสิบโตก็คอกละห้าจังซี่จ้ะพี่น้องเป็นหมูขุน อืมอยากคืออยากเฮ็ดหลายๆอย่างผสมผสานลองเบิ่ง เพราะว่าบางอย่างบางเทื่อก็ขึ้นบางเทื่อก็ลงจ้ะพี่น้องแพะคือกันงัวคือกันก็เลย อยากลองเฮ็ดหลายอย่างก็เลยอ่าเริ่มต้นที่ ซ้ำนี่ก่อนจ้ะแต่ว่างบประมาณตั้งไว้หมื่นห้ากะบานปลายเป็น เบ็ดเตล็ดหมูยังบ่เข้าเด้อจ้ะ เบิดไปแล้วสี่หมื่นหนึ่งพันจ้ะพี่น้อง มุ้งมุ้งเขาก็เอามุ้งการเกษตรอย่างดีอันคือของคอกแพะอะจ้ะพี่น้องอ่าเบิ่งทั้งปุ่นเด้อจ้ะ อันนี้คือมุ้งคอกแพะ อ่า ของคอกหมูนี่ เอ่อ ยาวสองเมตรกว้างสูงสองเมตรห้าสิบ ของคอกหมูเด้อจ้ะ แล้วก็ความถี่ อ่า อยู่ ความถี่อยู่ที่ มันสองเมตรห้าสิบ มันมีแต่ทีที่คักเลยพี่น้องตาสามสิบสองจ้ะ สองพัน สองร้อยห้าสิบ เอ่อ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทจ้ะพี่น้อง แค่มุ้ง แล้วก็ซื้อไฟ ไฟไล่แมลงสีเหลืองจ้ะ หลอดหนึ่งหกร้อยกว่าบาทใน Lazada เด้อจ้ะ แล้วก็ไฟ ยู เอฟ โอ อีกหลอดละเก้าร้อยกว่าบาทจ้ะ สีมาติด อ่า ไฟ ยู เอฟ โอ แบบนี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวให้พี่น้องชม นี่จ้ะ ไฟ ยู เอฟ โอ แบบแบบนี้เด้อจ้ะ สิเอามาติดหน้าคอกหมู จ้ะ หน้าทางเดินยามกลางคืนเพื่อ เพราะว่ามันมันไกลจากตัวบ้านพี่น้องเลยนะโน่นบ้านเฮาอยู่พุ่นเด้อจ้ะเทื่อเฮาสิย่างมากลางคืนจ้ะ มันก็สิไกลจังซี่เพื่อว่า อนาคต อ่า แม่ลูกอ่อนสิคลอดลูกคลอดหยังหรือเขาเจ็บเขาป่วยเฮาต้องมาเบิ่งกลางคืนสิ เฮาก็สิได้ย่างสะดวกเด้อจ้ะ บัดนี้คอกนี่เพิ่งแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ ปีหกห้าก็คือแล้วเมื่อวานนี่พี่น้อง เศษกระเบื้องเศษไม้อย่างสิเฮาก็ยังบ่ทันได้เก็บทำความสะอาด ก็พาชมก่อนเด้อจ้ะเนี่ย แล้วก็ อาจสิยืดเยื้อไปนิดหน่อย <laughs> อ่า ผู้ใด มักเบิ่งจั่งใดก็จั่งเลื่อนเบิ่งเอาเด้อจ้ะ อันนี้โอ่งเด้อจ้ะ เฮาได้ย้ายโอ่งมาจากหลังคอกงัวจ้ะ ค่า ค่าย้ายโอ่งก็เป็นต้นทุนนำ เพราะว่าย้ายมาว่าสิมาเฮ็ดท่อน้ำ ท่อน้ำดื่ม อ่า เฮ็ดต่อท่อให้หมูเด้อจ้ะนี่ ตำอิฐเฮาว่าสิใส่ถังฟ้าสองร้อยลิตรจ้ะ ถังนี้เด้อจ้ะเนี่ย ซื้อมาเนี่ยสองร้อยลิตร บัดนี้ถ้าถังมันน้อย ถ้ามันเล่นน้ำเล่นหยังน้ำก็สิเบิดเร็ว ก็เลยคิดว่า สิเอาโอ่งใหญ่นี่ล่ะพี่น้อง อ่า พาชมเด้อจ้ะ อันนี้คือด้านหลังเด้อค่ะ นี่ด้านหลัง ด้านหลังนี่เฮาเฮาว่าเฮาสิต่อท่อออกจาก โอ่งค่ะ แล้วก็แล่นระบบน้ำด้านหลัง อ่า ให้พี่น้องชมเด้อจ้ะ นี่เด้อค่ะ เราจะต่อท่อแล้วก็แล่นระบบน้ำ ให้เขาเอ่อกินดูดกินจากหัวได้เลยนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวจ้ะโอ่งนี่เขาก็ย้ายมาเด้อจ้ะ ไปพ้อทีมขนโอ่งพอดีกะ เขาเอิ้นค่าย้ายใบละสี่ร้อยเขาก็ต่อเขามาใบละ เอ่อสามร้อยบาทก็เป็นค่าย้ายนี่หก หกร้อยบาทพี่น้องจ้ะ อืมนี่เด้อจ้ะ อันนี้คือด้านหลัง ก็ สูง หกก้อนนี่ค่อนข้างที่สิมาตรฐานพี่น้อง เพราะว่าเขาถมแกบอีกสอง ไปชมอีกฟาร์มหนึ่งมาเพิ่นว่าสีก้อนนี่หมูเพิ่นตกใจรถเกียวโดดหนี ขาหักค่ะแม่พันธุ์ตัวที่เขาสิยาวสองเมตรเขาสามารถโดดได้ย้ำเขา อัน ตกใจนะจ๊ะ ก็จังใดก็ พาชม อ่าซ้ำนี่เด้อจ้า รายละเอียด ก็ ขาดตกบกพร่องจังใดก็ต้องขออภัยแน่เด้อจ้าก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า